ครับ สวัสดีครับวันนี้เรานะครับจะพาทุกท่านนะครับไปสัมผัสกับอีกแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับที่มีความสำคัญและงดงามของจังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและวิถีชีวิตของชาวบ้านในท้องถิ่นนะครับ ที่นี่นะครับคือบ่อใหญ่ แหล่งน้ำนะครับที่ไม่เพียงแต่นะครับเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์เท่านั้นแต่ยังเป็นหัวใจหลักสำคัญนะครับของชุมชนบ้านบ่อใหญ่แห่งอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามอย่างยาวนาน โดยวันนี้นะครับพบกับผมนาย Palaphon Khunphrm นะครับ ซึ่งจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับแหล่งน้ำธรรมชาติบ่อใหญ่ที่จะทำให้ทุกท่านนะครับได้รู้จักสถานที่อันมีคุณค่าแห่งนี้มากยิ่งขึ้นครับ
ชุมชนบ้านบ่อใหญ่ ตั้งอยู่ในอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานและน่าสนใจ ย้อนกลับไปเมื่อ 100 ปีที่แล้ว ช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ 5 ปู่คำ ผู้บุกเบิกได้พาครอบครัวมาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่แห่งนี้ จากการที่พบแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการดำรงชีวิตและการเกษตร ปู่คำจึงตัดสินใจพัฒนาพื้นที่รอบๆ จนกลายเป็นชุมชนเล็กๆ ที่เริ่มขยายตัว บ่อใหญ่มีบทบาทสำคัญต่อวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำทำไร่ทำนา การเลี้ยงสัตว์ หรือการใช้เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภค การพึ่งพาแหล่งน้ำนี้ทำให้วิถีชีวิตของชาวบ้านผูกพันกับธรรมชาติ และมีความรู้ในด้านการเกษตรที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากการเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติแล้ว บ่อใหญ่ยังเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความเข้มแข็งของคนในชุมชน
ครับขณะนี้นะครับเราก็ได้ผู้มาร่วมสัมภาษณ์นะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับการใช้ประโยชน์ของแหล่งน้ำธรรมชาติบ่อใหญ่นะครับ ขอเชิญทุกท่านไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่าประชาชนนะครับได้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างจากแหล่งน้ำธรรมชาติบ่อใหญ่แห่งนี้ครับ
ค่ะก็ประชาชนได้ใช้แหล่งน้ำที่ตรงนี้นะคะ ในการใช้ประโยชน์ก็คือ ประชาชนได้มีลู่ทางในการทำมาหากินค่ะ ก็ได้มาขายของตามขอบหนองใหญ่ของเรานะคะ ก็ได้เพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็ประชาชนได้มาออกกำลังกายได้มาวิ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ แล้วก็อย่างที่สามค่ะก็แหล่งน้ำตรงนี้นะคะ ก็ได้ ร่วมกิจกรรมประเพณีนะคะ ทุกๆปีก็คือประเพณีลอยกระทงค่ะ แล้วก็เวียนเทียนค่ะ ปีใหม่ก็จะมาจุดพลุอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะ
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ผู้ลงสัมภาษณ์อีกหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่า ประชาชนนะครับได้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับจากแหล่งน้ำธรรมชาติบ่อใหญ่ตั้งแต่ในช่วงอดีตมาจนถึงปัจจุบันนะครับประชาชนนะครับหรือประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เคยใช้อะไรบ้างจากแหล่งน้ำธรรมชาติบ่อใหญ่
แหล่งน้ำธรรมชาติถ้าเป็น ระบบ พวกไอ้ประปาอะไรมันเป็นของ หมู่บ้านครับ เจาะบาดาลแล้วก็ เป็น มันใช้ประโยชน์ได้มากมายครับ แต่ตอนนี้เขา พัฒนาแล้วก็ใช้ระบบประปาตอนนี้ก็เป็น ที่ จะพัฒนาเป็นแหล่งชุมชนครับก็เลย ทำเป็น ท่องเที่ยว กำลังจะพัฒนาครับ สำหรับตำบลบ่อใหญ่ของเรา
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ชุมชนบ้านบ่อใหญ่ได้มีการพัฒนามากขึ้น โดยมีการจัดตั้งร้านค้าขายของต่างๆรอบๆบ่อใหญ่ เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่น และเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านขายของฝาก หรือร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นเมือง ได้กลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน ทำให้บ้านบ่อใหญ่ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งน้ำที่มีความสำคัญด้านการเกษตรเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นศูนย์กลางของการพบปะ การค้า การสร้างรายได้ของชุมชนอีกด้วย
สุดท้ายนี้นะครับกับผมนาย Palaphon Khunphrm นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมเรื่องราวของแหล่งน้ำธรรมชาติบ่อใหญ่บ้านบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และท่านอาจารย์วินัยแสงกล้า ที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการพูดเพื่อให้สัมฤทธิ์ผล ในการเผยแพร่แหล่งน้ำธรรมชาติชุมชนบ้านบ่อใหญ่ และขอขอบคุณผู้ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้แหล่งน้ำธรรมชาติบ่อใหญ่ และสถานที่ถ่ายทำ ขอขอบคุณภาพถ่ายจากมุมสูงจากเพจบรบือบ้านข่อย และทีมงานถ่ายทำ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ